ที่คุณผู้ชมได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือ ขั้นตอนการเตรียมงานพระราชพิธีตั้งแต่การเตรียมเรือไปจนถึงการฝึกซ้อมกำลังพลเพื่อให้งานพระราชพิธีในวันนี้ออกมาสมพระเกียรติมากที่สุดนะคะ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีได้มีพิธีสำคัญอีกหนึ่งพิธีเกิดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะมีการออกเรือพระราชพิธีบวงสรวงและเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพลประจำเรือและเจ้าหน้าที่ในการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ เมื่อพนักงานอ่านโองการบวงสรวงแม่ย่านางเรือพระที่นั่งและเรือพระราชพิธีในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคทั้งห้าสิบสองลำจบนะคะ ผู้แทนในเรือเรือแตงโมเรืออีเหลืองเรือเสือทยานชนเรือเสือขมลศิลป์เรือทองขวัญฟ้าเรือทองบ้าบิ่นจำนวนหนึ่งพานค่ะ
พิธีบวงสรวงเซ่นไหว้แม่ย่านางเรือนั้นก็เป็นความเชื่อแต่โบราณโบราณนะครับว่าเรือทุกลำนั้นมีแม่ย่านางเรือสิงสถิตอยู่คอยปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันอันตรายทั้งปวงก่อนออกเรือทุกครั้งหรือการนำเรือไปใช้งานจึงต้องกระทำพิธีบูชาแม่ย่านางเรือก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพลประจำเรือที่ร่วมริ้วขบวนเรือพระราชพิธีในครั้งนี้นะครับ ชื่อของแม่ย่านางหรือมาจูนั้นปรากฏขึ้นครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับเป็นความเชื่อดั้งเดิมของชาวจีนประวัติของมาจูนั้นมีหลากหลายที่มาครับแต่เรื่องเล่าที่ตรงกันและเป็นที่ยอมรับคือเป็นหญิงสาวผู้มีอิทธิฤทธิ์คอยช่วยเหลือกองทัพและชาวบ้านที่เดินเรือให้พ้นจากอันตรายของโจรผู้ร้ายข้าศึกศัตรูและคลื่นลมในทะเล ในสมัยราชวงศ์หมิงแม่ทัพเจิ้งเหอได้นำความเชื่อจากจีนมาสู่ไทยผ่านการล่องเรือสำเภามาทำการค้าและบางส่วนก็ลงหลักปักฐานพำนักอยู่ที่ไทยเราจึงได้รับวัฒนธรรมเรื่องการกราบไหว้มาจูหรือแม่ย่านางนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งปัจจุบันในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางบกหรือทางอากาศของชาวจีนและชาวไทยก็ยังคงนิยมบูชากราบไหว้แม่ย่านางเพื่อความเป็นสิริมงคลและขอพรให้ปลอดภัยจากพยันตรายนะครับ คุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไปสู่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินประจำปีโดยขบวนพยุหยาตราทองชลมารคก็ขาดหายไปนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เรือพระราชพิธีก็ถูกระเบิดจากสงครามไปเป็นจำนวนมากครับจึงทำให้ต้องมีการซ่อมแซมหลวงท่าวาสุกรี
และจะได้มีการอัญเชิญผ้าพระกฐินนะคะไปประดิษฐานบนบุษบกเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชค่ะ
การทอดกฐินหรือการถวายผ้ากฐินเป็นกาลทานนะครับเป็นการถวายทานที่พรรษาจึงต้องอยู่จำพรรษาณเมืองสาเกตไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ในระหว่างจำพรรษาอยู่นั้นก็มีความกระวนกระวายในการอยากเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นเมื่อออกพรรษาก็รีบเดินทางไปยังเมืองสาวัตถีเพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทันทีทำให้น้ำหรือโคลนตมเปรอะเปื้อนจีวรในระหว่างเดินทางเมื่อภิกษุเหล่านั้นได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ก็ทรงปฏิสันถานด้วยภิกษุเหล่านั้นและทรงทราบถึงความลำบากของภิกษุจึงทรงยกเป็นเหตุมีพระพุทธานุญาตให้กรานกฐินและโปรดให้เป็นการสงฆ์คือเป็นสังฆกรรมสำหรับภิกษุทั้งหลายทั่วไปในระยะเวลาภายหลังวันออกพรรษาแล้วหนึ่งเดือนคือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ซึ่งขณะนี้นะคะผ้าพระกฐินได้มีการประดิษฐานอยู่บนบุษบกเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และขณะนี้นะครับผู้ควบคุมเรือกำลังจะสั่งเรือทุกลำเตรียมออกเรือนะครับ
โดยฝ่ายควบคุมขบวนเรือจากดาดฟ้าอาคารจุลดิษฐ์ค่ะกำลังจะมีการสั่งเรือทุกลำเตรียมออกเรือนะคะเพื่อให้เรือนั้นออกจากหลักจอดและเข้าประจำจุดกลางแม่น้ำเจ้าพระยาต่อไปค่ะ
บรรยายไปก่อนครับทางจุลดิตเขาเลื่อนเวลา delay ไปอีกห้านาทีจะสั่งออกเรือ
ขณะนี้กำลังมีการเตรียมความพร้อมนะครับก็จะใคร่ขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของกฐินนะครับโดยผ้าที่จะนำมาทำเป็นผ้ากฐินด้านนั้นก็จะเป็นผ้าใหม่ก็ได้ผ้าเทียมใหม่ก็ได้ผ้าเก่าหรือผ้าบางสุกุลก็ได้นะครับแต่ผ้าเหล่านี้จะต้องมีพอทำไตรจีวรผืนใดผืนหนึ่งซึ่งผ้าไตรจีวรของพระสงฆ์มีสามผืนครับคือสบงหรือผ้านุ่งจีวรหรือผ้าห่มและสังฆาติหรือผ้าซ้อนห่มหรือผ้าพาดผ้านี้คือผ้าองค์กฐินส่วนสิ่งของอื่นๆไม่ใช่องค์กฐินครับแต่เป็นบริวารกฐินบริวารกฐินนี้ก็จะมีมากหรือน้อยก็ได้ไม่มีกำหนดแล้วแต่ตามศรัทธาของผู้ถวายนะครับ
โดยพระกฐินหลวงนั้นถือว่าเป็นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์นะคะผู้ทรงเป็นพุทธมามกะและองค์เอกอัครพุทธศาสนุปถัมภกเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระราชินีพระราชโอรสพระราชธิดาเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์รวมทั้งพระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ราชสกุลองคมนตรีหรือผู้ที่ทรงพระราชดำริเห็นสมควรให้เสด็จแทนพระองค์นำไปถวายอย่างพระอารามหลวงสำคัญสิบแปดพระอารามที่สงวนไว้ไม่ให้มีการขอพระราชทานในรัชกาลปัจจุบันนะคะ ในกรุงเทพมหานครจำนวนสิบสามพระอารามค่ะได้แก่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดอรุณราชวรารามวัดราชโอรสารามวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดราชาธิวาสวิหารวัดมกุฏกษัตริยารามวัดเทพศิรินทราวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดโสมนัสวิหารนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมจำนวนหนึ่งพระอารามค่ะก็คือวัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวนสองพระอารามด้วยกันนะคะก็คือวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินและวัดสุวรรณดารารามอำเภอพระนครศรีอยุธยาและในจังหวัดพิษณุโลกจำนวนหนึ่งพระอารามคือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุอำเภอเมืองพิษณุโลกนอกจากนี้ก็ยังมีวัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีด้วยค่ะ
ในช่วงนี้จะขอนำท่านผู้ชม ชมเรือพระที่นั่งที่เกี่ยวข้องในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้นะครับโดยเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชที่ผ้าพระกฐินประดิษฐานอยู่บนบุษบกนั้นเป็นเรือพระที่นั่งกิ่งครับมีขนเรือเป็นรูปพญานาคเจ็ดเศียร ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั้นสร้างขึ้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามซึ่งทรงพระราชดำริว่าพระที่นั่งครุฑของเดิมก็มีอยู่แล้วแต่พระที่นั่งนาคยังหามีไม่จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนราชสีหวิกรมเอามาเส้นยี่สิบสี่ศอกมาทำเป็นเรือพระที่นั่งนาคเจ็ดเศียรชื่อว่าเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ลำปัจจุบันนั้นมีการสร้างขึ้นมาใหม่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกสำเร็จเมื่อวันที่สิบห้าเมษายนพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
โดยเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนั้นปกติก็จะใช้เป็นเรือพระที่นั่งรองหรือว่าเรือเชิญผ้าพระกฐินหรือประดิษฐานบุษบกสำหรับพระพุทธรูปสำคัญนะคะนับเป็นเรือพระที่นั่งที่มีความงดงามอีกลำหนึ่งเคยมีการพิมพ์รูปเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชที่ด้านหลังธนบัตรฉบับละยี่สิบบาทโดยจัดพิมพ์และใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ แต่ว่าปัจจุบันเลิกพิมพ์ไปแล้วค่ะ ลำเรือภายนอกนะคะจะทาเป็นสีเขียวท้องเรือภายในทาสีแดงลำตัวของเรือมีความยาว สี่สิบสี่จุดแปดห้า เมตรกว้าง สองจุดห้าแปด เมตรลึก ศูนย์จุดแปดเจ็ด เมตรใช้กำลังพลรวมแล้วจำนวน เจ็ดสิบสี่ นายจากฐานทัพเรือกรุงเทพค่ะ
ซึ่งขณะนี้ภาพพระกฐินก็ได้ประดิษฐานอยู่บนบุษบกเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและขณะนี้เรากำลังรอฝ่ายควบคุมเรือที่อยู่บนดาดฟ้าอาคารจุลดิษฐ์สั่งเรือทุกลำเตรียมออกเรือนะครับ
เรือทุกลำจากจุลดิษฐ์ เรือทุกลำจากจุลดิษฐ์ ปฏิบัติทันที เตรียมออกเรือ ปฏิบัติทันที เตรียมออกเรือ
หลังจากมีคำสั่งให้เรือทุกลำเตรียมออกเรือแล้วนะครับเรือที่ประจำอยู่ตรงหลักจอดก็จะเคลื่อนเข้าสู่ประจำจุดของตัวเองที่อยู่ในริ้วกระบวนครั้งนี้นะครับ คุณผู้ชมครับหัวใจ สำคัญสิ่งหนึ่งของขบวนพยุหยาตราทางชลมารคก็คือการเห่เรือนะครับ ซึ่งการเห่เรือในปัจจุบันเนี่ยยังคงรักษารูปแบบในสมัยโบราณไว้แต่จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการหรือขั้นตอนบางประการซึ่งก็เป็นไปตามข้อจำกัดของปัจจัยแวดล้อมและความเหมาะสมครับ
บทเห่เรือในการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้นะคะประพันธ์โดยพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยเนื้อหาแบ่งออกเป็นสี่บทค่ะบทที่หนึ่งบทสรรเสริญพระบารมีบทที่สองชมเรือกระบวนบทที่สามบุญกฐินและบทที่สี่ชมเมืองนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมจะได้รับฟังนะคะตลอดการเสด็จพระราชดำเนินในวันนี้หลังจากที่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ได้เคลื่อนถึงกลางลำน้ำเจ้าพระยาและเคลื่อนไปยังวัดอรุณราชวรารามค่ะ โดยมีเรือโทสุราชฉิมนอกเป็นพนักงานเหี่ยวคนที่หนึ่งและพันจ่าเอกภูมิศักดิ์กลิ่นบัวเป็นพนักงานเหี่ยวเรือคนที่สองฝึกเพิ่มทักษะการเหี่ยวเรือที่สำนักการสังคีตกรมศิลปากรโดยอาจารย์สมชัยทัพพรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยขับร้องประจำปีพ.ศ. สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ได้มีการฝึกทบทวนและเพิ่มทักษะการขับเฮจากบรมครูเฮของกองทัพเรือนั่นก็คือพลเรือตรีมงคลแสงสว่างศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงคีตศิลป์ประจำปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะคะโดยพนักงานเฮก็จะมีตำแหน่งประจำนั่งอยู่หน้าบุษบกเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชซึ่งเป็นเรือทรงผ้าพระกฐินบทเฮในครั้งนี้จะมีสี่บทค่ะโดยการพระราชพิธีที่ผ่านมาพนักงานก็จะเริ่มเฮเกริ่นโครงชลวเฮและมูลเฮตามลำดับนะคะตั้งแต่บทสรรเสริญพระบารมีบทชมเรือกระบวนบทชมเมืองและบทบุญกฐินแต่การเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคพนักงานเฮไม่เคยขับเฮไปจนถึงบทบุญกฐินซึ่งเป็นบทสำคัญของการพระราชพิธีนี้เพราะเสด็จพระราชดำเนินถึงก่อน เพราะฉะนั้นในปีมหามงคลนี้ค่ะกองทัพเรือจึงให้ขับเฮบทสรรเสริญพระบารมีเป็นบทแรกแล้วต่อด้วยบทบุญกฐินนะคะ
ขณะนี้เราก็จะได้เห็นเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชซึ่งประดิษฐานภาพพระกฐินซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการเสด็จพระราชดำเนินในวันนี้ออกจากหลักจอดเข้าประจำจุดกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นอกจากเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ที่เป็นเรือพระที่นั่งที่ใช้ ประดิษฐานภาพพระกฐินแล้วนะครับยังมีเรือพระที่นั่งสำคัญ ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นตลอดการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้นะครับ เรือพระที่นั่งที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในประเทศก็คงจะหนีไม่พ้นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับซึ่งในโอกาสนี้จะได้กล่าวถึงเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรือพระที่นั่งลำนี้มีกล่าวถึงเป็นครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยาต้นรัชกาลพระมหาจักรพรรดิราวปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด ครับเดิมชื่อว่าเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงส์ลำปัจจุบันนั้นสร้างขึ้นในปลายสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเพื่อทดแทนเรือลำเดิมที่ได้สร้างมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเรือลำนี้มาแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกประกอบพิธีลงน้ำเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยขนเรือจำหลักเป็นรูปหงส์ลงรักปิดทองประดับกระจกมีผู้จามรีห้อยมีแก้วผลึกภายนอกทาสีดำท้องเรือภายในทาสีแดงตอนกลางลำเรือทอดบัลลังก์กัญญาหรือบุษบกสำหรับเป็นที่ประทับน้ำหนัก สิบห้าจุดหก ตันกว้าง สามจุดหนึ่งเจ็ด เมตรยาว สี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ เมตรลึก ศูนย์จุดเก้าสี่ เมตรใช้กำลังพล หกสิบเจ็ด นายจากกรมการขนส่งทหารเรือพายที่ใช้จะเป็นพายทองนะครับผลพายจะพายในท่านกบินและถือเป็นธรรมเนียมว่าถ้าจะเปลี่ยนท่าพายเป็นพายธรรมดานั้นก็จะต้องขอรับพระราชทานพระบรมราชานุญาตเสียก่อนจึงจะเปลี่ยนท่าพายได้นะครับ
และจากความงดงามในศิลปกรรมที่ประกอบขึ้นเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นี้นะคะประกอบกับเป็นเรือที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยยังมีความสำคัญในการเป็นมรดกของโลกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกไกลอย่างยิ่งลำหนึ่งค่ะที่แสดงถึงความมีอัจฉริยะในการต่อเรือของช่างไทยโบราณสามารถแสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยได้เป็นอย่างดีนะคะนอกจากนี้ยังเป็นงานศิลปกรรมที่รัฐบาลไทยได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญ จึงได้มีการทำนุบำรุงรักษาเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นอย่างดีจนสามารถนำมารับใช้เบื้องพยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชพิธีต่างๆมาจนถึงปัจจุบันถือได้ว่าเป็นการสืบต่อความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในการต่อเรือและการเดินเรือและการค้าขายทางทะเลกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกไกลซึ่งกำเนิดขึ้นมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วล่ะค่ะ ด้วยความสำคัญของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จึงทำให้องค์การเรือโลกแห่งสห แห่งสหราชอาณาจักรให้ความสนใจส่งผู้แทนมาพิจารณามอบรางวัลเรือโลกแก่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะคะในวันที่ สี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หรือปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คณะกรรมการองค์การเรือโลกค่ะได้เดินทางมายังราชอาณาจักรไทยและได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญรางวัลเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์หรือเหรียญรางวัลมรดกทางหลวงนะคะ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานเหรียญรางวัลดังกล่าวแก่อธิบดีกรมศิลปากรในเวลานั้นซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลรักษาเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ซึ่งจัดแสดงอยู่ณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีในคลองบางกอกน้อยค่ะ
เรือที่ทอดอยู่ข้างเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ทางด้านขวามือของคุณผู้ชมนะครับก็คือเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ครับเป็นเรือพระที่นั่งรองในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคลักษณะเด่นคือมีโขนเรือ เชิดเรียวไม่ได้สร้างเป็นรูปสัตว์ในตำนานแต่จำหลักและปิดทองเป็นรูปพญานาคจำนวนมาก จึงได้ชื่อว่าอเนกชาติภุชงค์ซึ่งอเนกนั้นก็หมายถึงจำนวนมากนะครับส่วนชาติภุชงค์ก็หมายถึงพญานาคเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์สร้างขึ้นใหม่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าก่อนหน้านี้ไม่ปรากฏชื่อเรือพระที่นั่งลำนี้ครับจัดเป็นเรือพระที่นั่งสีในลำดับชั้นรองใช้ในการเสด็จพระราชดำเนิน ลำลองภายหลังนำเข้าขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เรียกว่าเรือพระที่นั่ง รองนับเป็นเรือพระที่นั่งลำเดียวที่สร้างขึ้นในรัชกาลที่ห้าในปีพุทธศักราช